สวัสดีเพื่อนสาธมิก และเจริญพรญาติโยมสาธุชน นักศึกษาธรรมะผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่านนะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการธรรมะสองภาษา ซึ่งเราดำเนินรายการมาจนถึง อี พี ที่สี่ แล้วนะ ครั้งนี้ก็จะเป็นการศึกษาธรรมะต่อเนื่องนะครับ จากเมื่อสามครั้งที่ผ่านมา โดยเราจะศึกษาธรรมะจากพระสูตรในพระไตรปิฎกเนี่ย ซึ่งก็ยังอยู่ในซีรีส์ของการศึกษาธรรมะหมวดอังคุตตรนิกาย ซึ่งหลวงพี่ได้รวบรวมไว้ในหนังสือเล่มนี้ True Monk Day by Day เป็นหนังสือที่รวบรวมธรรมะกว่า หนึ่งร้อย พระสูตรจากพระสุตตันตปิฎกในหมวดของอังคุตตรนิกาย จัดทำขึ้นในระบบสองภาษาก็คือภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ ก็จะเลือกหยิบยกประเด็นที่น่าสนใจในแต่ละพระสูตรนะครับ เอามารวมกันไว้เพื่อให้ง่ายต่อการศึกษา ท่านใดที่อยากได้หนังสือก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ท่านที่มีหนังสือก็สามารถเปิดหนังสือไปด้วยกันได้นะครับ ในหน้าที่ ยี่สิบแปด กับหน้าที่ ยี่สิบเก้า ภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยนะครับ ส่วนท่านที่ไม่มีหนังสือก็ไม่ต้องกังวลนะครับ สามารถดู PowerPoint ไปพร้อมๆกันในวิดีโอนี้ได้เลยอย่างสบายๆนะ วัตถุประสงค์หลักของรายการก็คืออยากจะชวนให้พวกเราได้มาศึกษาธรรมะด้วยกัน เพราะว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีอยู่เยอะมาก แล้วก็ถูกเก็บไว้ในพระไตรปิฎก ซึ่งพวกเราหลายๆท่านเองก็จะ มักจะไม่ค่อยมีเวลานะครับ ที่จะมาศึกษาพระไตรปิฎกกันอย่างเป็นจริงเป็นจัง ก็ต้องเป็นหน้าที่ของพระภิกษุ ที่นอกจากตัวเองจะต้องศึกษาแล้วเนี่ยยังจะต้องหาวิธีการทำยังไงก็ได้ให้ พระไตรปิฎกหรือว่าธรรมะที่ถูกเก็บไว้ในพระไตรปิฎกนั้นนะสามารถเข้าถึงได้ง่าย เข้าใจได้ง่าย แล้วก็นำไปใช้ได้จริง ก็จึงเป็นที่มาของการสอนธรรมะออนไลน์ในลักษณะอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็จะใช้เวลาไม่มากนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อหนึ่งครั้ง เราก็จะได้เรียนพระสูตรในหลายๆพระสูตรไปด้วยกันก็ต้องบอกว่าเนื้อหาในพระไตรปิฎกนั้นมีเยอะมากนะ พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นนะถูกเก็บไว้ในพระไตรปิฎกมากถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ในตัวของพระสุตตันตปิฎกเองเนี่ยก็มีมากกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ ก็คือ สองหมื่น กว่าเรื่องราวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนบุคคลในวาระต่างๆกันในสถานที่ต่างๆกัน ก็ต้องใช้เวลามากกว่า สองหมื่น วันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเรียนธรรมะเนี่ยเรียนกันทั้งชาติเนี่ยก็เรียนไม่หมด ดังนั้นทุกครั้งที่เราได้มีโอกาสศึกษาธรรมะจากพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับ ต้องถือว่าพวกเราเป็นผู้ที่โชคดีมีบุญมากนะครับ ที่มีโอกาสได้เห็นหน้าตาของคำสอนที่เก็บไว้ในพระไตรปิฎก แล้วก็ได้สามารถและยังสามารถเข้าใจและนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้จริงเนี่ย ก็ต้องถือว่าเป็นความโชคดีมีบุญของพวกเราจริงๆ พระพุทธองค์ตรัสว่าการได้อัตภาพของความเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ยากนะครับ พูดง่ายๆคือเกิดมาเป็นคนเนี่ยยากมาก สอง เกิดมายากแล้วเนี่ยการจะใช้ชีวิตในแต่ละวันให้ผ่านไปเนี่ยโดยปราศจากความทุกข์ความวิตกกังวลใจเนี่ยก็ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการระบาดของไวรัสโควิดอย่างนี้นะครับ ทั้งสังคมทั้งเศรษฐกิจปัญหาเยอะแยะมากมายเลย ทำให้จิตใจของเราเต็มไปด้วยความวิตกกังวล สาม การที่ใครสักคนหนึ่งจะได้ฟังธรรมะเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ยากมาก และประการที่สี่จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีข้อนี้คือการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากมาก ยากจริงๆนะครับ ถ้าพวกเราไปศึกษาจริงๆแล้วเราจะรู้ว่าโอ้โหเกิดขึ้นได้ยากมาก การสร้างบารมีของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เนี่ย เต็มไปด้วยความยากลำบากนะครับ อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของของเราเนี่ยท่านใช้เวลาสร้างบารมีถึง ยี่สิบ อสงไขยกับแสนกัป แล้วมีเวลาที่จะสั่งสอนสรรพสัตว์เนี่ยจากความรู้ทั้งหมดที่ได้ตกผลึกมากว่า ยี่สิบ อสงไขยแสนมหากัปเนี่ยนะ มีเวลาสอนชาวโลกหรือแบ่งปันความรู้นี้เนี่ยแค่ สี่สิบห้า ปี เราคิดดูกันแล้วกัน ต้องบอกว่าไม่ยุติธรรมเลยนะ ดังนั้นแม้เราจะไม่เจอพระพุทธองค์แล้ว แต่ว่าคำสอนของพระพุทธองค์ยังมีอยู่ในพระไตรปิฎก ก็จึงเป็นหน้าที่ของพวกเราชาวพุทธนะครับ ที่จะต้องให้ความสำคัญกับการศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอามาประพฤติปฏิบัติ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ช่วยกันแผ่ขยายแบ่งปันคำสอนอันประเสริฐเนี่ยไปสู่ใจของชาวโลกให้ได้มากที่สุด สำหรับพระสูตรที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะ ชื่อว่ามรณสติสูตรนะ อยู่ในอังคุตตรนิกาย ปัญจกนิบาต เล่มที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ สิบเก้า แล้วก็หน้าที่ สี่ร้อยสี่สิบหก ก็คือการหลักของการเจริญมรณานุสตินั่นเองนะ ถ้าเป็นในหนังสือที่หลวงพี่ให้ก็จะอยู่ที่หน้า ยี่สิบแปด กับหน้า ยี่สิบเก้า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวพระสูตรกันเลยนะครับ ก็พระสูตรในวันนี้ก็ไม่ยาวมากนะ อยากจะให้พวกเราได้มีโอกาสกลับไปศึกษาพระสูตรฉบับเต็มนะครับ ตาม reference ที่หลวงพี่ให้ไว้ข้างล่างนี้นะ ปฐมมรณสติสูตรเนี่ยนะ พระสูตรเริ่มต้นอย่างนี้นะ ท่านบอกว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณปราสาทสร้างด้วยอิฐ ใกล้บ้านนาทิกคาม ณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มรณสติอันภิกษุเจริญแล้ว ทำให้มากแล้วย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายย่อมเจริญมรณสติหรือ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสถามอย่างนี้ ภิกษุรูปหนึ่งได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แม้ข้าพระองค์ก็เจริญมรณสติ เราพอจะเห็นภาพไหมครับ เวลาเรียนพระสูตรเนี่ย ให้พวกเราพยายามนึกจินตนาการตัวเองกลับไปในสมัยพุทธกาล เหมือนเราไปนั่งอยู่ในเหตุการณ์ กำลังดูว่าพระพุทธองค์กำลังสอนใคร ท่านใช้คำพูดอย่างไร มีกิริยาอาการอย่างไร มีใครอยู่ในเหตุการณ์บ้างนะครับ ถ้าเราจินตนาการอย่างนี้ จะทำให้เราพอนึกภาพตามนะครับ ว่า อ๋อ เหตุการณ์นี้กำลังเกิดขึ้นนะ พระพุทธเจ้าประทับอยู่ตรงนั้นตรงนี้ ท่านกำลังเทศให้พระฟังหรือเทศให้โยมฟังอย่างนี้เป็นต้นนะครับ จะทำให้บรรยากาศการเรียนธรรมะของเรา ดูสมจริงสมจังมากยิ่งขึ้นนะ ลักษณะของพระสูตรเราเห็นไหมครับว่าจะมีการปูพื้นนิดนึงนะครับ ว่า อ๋อ พระพุทธเจ้าประทับอยู่สถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งสร้างด้วยด้วยอิฐใกล้บ้านที่เรียกว่านาทิกคามนะครับ ก็น่าจะเป็นชื่อหมู่บ้านนาทิกคาม ตรงนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าได้ตรัส ถามถึงพระภิกษุว่าท่านทั้งหลายได้มีการเจริญมรณสติไหม การเจริญมรณสติหรือมรณานุสติเนี่ยนะทำแล้วเนี่ยนะครับจะมีผลมากมีอานิสงส์มาก จะหยั่งลงสู่อมตะและมีอมตะเป็นที่สุด แล้วท่านก็ถามพระภิกษุว่าพวกเธอเจริญมรณานุสติไหม แล้วเจริญอย่างไร แล้วพระแต่ละรูปก็ทยอยตอบคำถามนะครับ ว่าอ๋อข้าพระองค์เจริญพระเจ้าค่ะ เจริญอย่างนั้นเจริญอย่างนี้ บางท่านก็บอกว่าอ๋อข้าพระพุทธเจ้าคิดถึงความตายวันละหนึ่งครั้งว่าหนึ่งวันหนึ่งคืนนั้นน่ะเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน เราโชคดีหนอที่มีชีวิตรอดมาได้เองหนึ่งวันนะครับ บางท่านก็บอกว่าข้าพเจ้าก็พิจารณาทุกวันเลยพระเจ้าค่ะเนี่ยได้ ได้มีชีวิตอยู่รอดมาอีกหนึ่งวันแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับบางท่านก็บอกว่าข้าพระพุทธองค์ก็พิจารณาทุกวันเลยพระเจ้าค่ะทุกครั้งที่ฉันอาหารบิณฑบาตเนี่ยก็รู้สึกว่าอ๋อเวลาของชีวิตมันมีสั้นมันมีน้อยแค่ในช่วงเวลาขบฉันเท่านั้นเองบางท่านก็บอกว่าอ๋อเนี่ยทบคิดถึงความตายทุกๆครั้งเลยเวลาเคี้ยวข้าว สี่ห้า คำก่อนกลืนเนี่ยก็รู้สึกว่าอ๋อเวลาของชีวิตก็มีประมาณแค่นี้เองในช่วงเวลาของการเคี้ยวข้าวแล้วก็กลืนข้าวเท่านั้นเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับท่านก็ถามไปพระแต่รูปก็รายงานว่าตัวเองฝึกอย่างนี้ฝึกอย่างนี้นะครับในพระสูตรนี้เราจะได้เห็นว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนเรื่องของการเจริญมรณานุสติไว้อย่างไรอะไรคือหลักการพิจารณา การคิดถึงความตายเนี่ยอย่างถูกต้องในสายตาของพระพุทธองค์ซึ่งอันนี้สำคัญนะอยากจะให้พวกเราค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาตามพระสูตรที่เราอ่านเนี่ยแล้วนำหลักการที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยลงไปสู่ภาคปฏิบัติให้ได้จริงๆทีนี้เราอ่านมาเนี่ยเราพอจะเข้าใจไหมครับมีคำศัพท์ตรงไหนที่แปลกๆตรงพี่พักว่าเราแวะดูตรงนี้นิดนึงนะครับท่านบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมรณสตินะครับหรือมรณานุสติก็ได้อันภิกษุเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก อย่างลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุดมีคำว่าอมตะเกิดขึ้น ถ้าเราอ่านด้วยตัวเองเนี่ยเราเราเราพอจะเข้าใจไหมครับว่าพระพุทธองค์หมายถึงอะไรโอเคละท่านพูดถึงการเจริญมรณานุสติเนี่ยท่านบอกว่าทำเยอะๆเนี่ยทำบ่อยๆเนี่ยดีมีอานิสงส์มากมีผลมากก็คือมีประโยชน์มากนั่นเอง แล้วยังเป็นเหตุนำลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุดอมตะคืออะไรเอ่ยก็เป็นศัพท์ใหม่สำหรับวันนี้นะมาดูภาษาอังกฤษนิดนึงท่านบอกว่า bhikkhus bhikkhus ก็คือมัง bhikkhu คือพระนั่นแหละนะครับ When mindfulness of death is developed and cultivated, it's very fruitful and beneficial. It's gained a fruit of deathless has the deathless at its final end. เห็นไหมครับว่าคำว่าอมตะเนี่ยชี้ไปหาคำว่า deathless แต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามันแปลว่าอะไรใช่ไหมครับในที่นี้เนี่ยอรรถกถาท่านอธิบายว่าอมตะเนี่ยนะครับคือสิ่งที่เรียกว่านิพพาน อมตะชี้ไปหาความเป็นนิพพานนั่นเองนิพพานคือสภาวะที่ไม่ต้องมีการกลับมาเกิดอีกแล้วดังนั้นใครที่สามารถ หมดกิเลสได้ไปอยู่ในสภาวะของนิพพานเนี่ยนะครับคนผู้นั้นถือว่าเป็นอมตะปราศจากความทุกข์ปราศจากความบีบบังคับของกิเลสอย่างสิ้นเชิงแล้วก็อย่างถาวรตลอดไปนี่คือความหมายของคำว่าอมตะในพระสูตรนี้ทีนี้มาดูไฮไลท์ของพระสูตรนี้ไปพร้อมๆกันนะท่านบอกว่าภิกษุรูปใดเจริญมรณสติอย่างนี้ว่าเราพึงเป็นอยู่ได้เพียงชั่วขณะเคี้ยวกินข้าวหนึ่งคำ เราพึงมนสิการถึงคำสอนของพระผู้มีพระภาคเราพึงทำกิจให้มากหนอ เราพึงเป็นอยู่ได้เพียงชั่วขณะขณะไหนขณะลมหายใจเข้า หายใจออก หรือหายใจออกหายใจเข้า เราพึงมนสิการถึงคำสอนของพระผู้มีพระภาคเราพึงทำกิจให้มากหนอ ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าภิกษุเหล่านี้เจริญมรณสติอย่างแรงกล้าเพื่อความสิ้นอาสวะทั้งหลายได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทเห็นไหมครับว่าพระพุทธองค์ทรงชี้ให้เราเห็นว่าการพิจารณามรณานุสตินั้นน่ะจะต้องทำอย่างนี้อย่าไปคิดว่าเราจะมีชีวิตยืนยาวนะครับหลังจากที่พระพุทธองค์ตรัสถามพระแต่ละรูปนะครับว่าท่านฝึกมรณานุสติอย่างไรนะครับอย่างที่หลวงพี่เล่าให้ฟังตอนต้นเนี่ยอ๋อว่าวันหนึ่งคืนหนึ่งคิดถึงครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งวันคิดถึงหนึ่งครั้งคิดถึงความตายตอนฉันคิดถึงความตายตอนหายใจเนี่ยในบรรดาคำตอบทั้งหมดเนี่ยพระพุทธองค์ทรงเลือกมาแค่สองคำตอบว่าการฝึกอย่างนี้ถูกต้องนะครับซึ่งก็คือสองประโยคนี้ท่านบอกว่า ให้คิดแค่ว่านะครับเราพึงเป็นอยู่ได้เพียงชั่วขณะการกินข้าวหนึ่งคำ เวลาเรากินข้าวแล้วกลืนเนี่ยนะหนึ่งคำเนี่ยนะครับแค่นั้น อีกอย่างหนึ่งท่านบอกว่าเราพึงเป็นอยู่ได้เพียงชั่วขณะขณะไหนคือลมหายใจเข้าก่อนที่จะหายใจออก หรือลมหายใจออกก่อนที่จะหายใจเข้าความยาวแค่นี้แหละคือความยาวของชีวิตมนุษย์ที่ท่านอยากจะให้เราฝึกทบทวนแล้วตระหนักว่ามันสั้นจริงๆท่านก็ตรัสยืนยันว่าความคิดอย่างนี้เป็นความคิดที่ถูกต้องนะครับภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าภิกษุเหล่านี้หมายถึงว่าพระภิกษุที่คิดอย่างนี้นะครับเจริญมรณานุสติอย่างนี้เนี่ยอย่างแรงกล้าเพื่อความสิ้นอาสวะทั้งหลายเพื่อความหมดไปของกิเลสเนี่ยนะได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาททีนี้มาดูภาษาอังกฤษกันนิดนึง mindfulness of death mindfulness คืออะไรครับ สติถูกไหมครับ death คือความตายคือการพิจารณาความตายอย่างมีสติก็คือการเจริญมรณานุสติหรือการเจริญมรณสติตามชื่อของพระสูตรนี้นั่นเอง The bhikkhus นะครับ bhikkhu ก็คือ monk who develop mindfulness of death by wishing to live as long as it takes to chew chew แปลว่าเคี้ยวนะครับ and swallow คือการกลืน a single mouthful ข้าวแค่หนึ่งคำกลืนเนี่ยนะครับ จริงๆอายุเรายืนยาวแค่นี้เอง และนะครับ to live as long as it takes to breathe out คือหายใจออก after breathing in หลังจากที่หายใจเข้า หรือนะครับ to breathe in หายใจเข้า after breathing out หลังจากที่เราหายใจออกแค่นี้เองนะครับความยาว These are called bhikkhus who live diligently. They keenly develop mindfulness of death for the ending of defilement. ตรงนี้คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง ตอกย้ำแล้วก็แนะนำให้เห็นว่าการคิดถึงความตายอย่างนี้เป็นการคิดที่ถูกต้องนะจะนำเราไปสู่ความไม่ประมาทแล้วก็เร่งขวนขวายนะครับที่จะกำจัดอาสวะกิเลสในใจของเราให้หมดไปโดยเร็วที่สุดในช่วงเวลาของการกลืนข้าวหนึ่งคำหรือช่วงเวลาของการหายใจเข้าแล้วรอการหายใจออกเนี่ยก็จะใช้คำว่า interval ก็ได้นะครับ interval เนี่ยนะครับคือมันเป็นช่วงเวลาที่นิดเดียวเวลาเรากลืนข้าวเราสังเกตไหมครับว่ากลืนเข้าไปปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียว ช่วงเวลาตรงนี้มันสั้นนิดเดียวหายใจเข้า แล้วก็หายใจออก หายใจออกแล้วก็หายใจเข้าเนี่ยไม่กี่วินาทีเองนะครับ สั้นมากนะครับ ในหลายๆที่พระองค์ก็ทรงตรัสสอนตอกย้ำนะครับ ถึงประโยชน์ของการเจริญมรณานุสติ แล้วก็ท่านก็ทรงเปรียบเทียบว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ยืนยาวนะครับ ในพระสูตรนี้นะครับ ในอารักขสูตรซึ่งอยู่ในอังคุตตรนิกายเหมือนกันเนี่ย พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบความยืนยาวของชีวิตมนุษย์กับสิ่งต่างๆหลายอย่างนะครับ ถ้าเรามีเวลาลองกลับไปศึกษาพระสูตรนี้ดูนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ท่านบอกว่าหยาดน้ำค้างที่ยอดหญ้าเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น ก็เหือดแห้งไปอย่างรวดเร็วอยู่ได้ไม่นาน แม้ฉันใดชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายที่เปรียบด้วยหยาดน้ำค้าง ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เป็นของเล็กน้อย รวดเร็ว มีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก บุคคลพึงรู้ด้วยปัญญา พึงทำกุศล พึงประพฤติพรหมจรรย์ ไม่มีหรอกสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตาย ในกรณีนี้เนี่ยท่านเปรียบเทียบชีวิตมนุษย์กับหยาดน้ำค้าง ว่าหยาดน้ำค้างตอนเช้าพอแสงอาทิตย์ขึ้นเนี่ยหยาดน้ำค้างก็ไปละ แป๊บเดียวเหือดแห้งไปเลย บางทีท่านก็พูดถึงรอยมีดที่กรีดลงไปบนน้ำ ทันทีที่เรากรีดเสร็จเนี่ยน้ำก็กลับมาติดกันเหมือนเดิมอย่างนี้เป็นต้น บางทีท่านก็พูดถึงลักษณะของเนื้อที่ย่างบนเตาไฟร้อนๆนะครับ เอาไฟร้อนๆจัดๆแล้วก็เอาเนื้อวางบนวางลงไปบนเตานั้นเนี่ยแป๊บเดียวเนื้อก็ไหม้มาลายหายสูญไป หรือในบางครั้งท่านก็ยกตัวอย่างถึงโคนะครับ ที่ถูกลากจูงไปสู่โรงฆ่าสัตว์ ในทุกๆย่างก้าวที่โคย่างไปนั่นน่ะ โคกำลังเข้าใกล้ความตายไปทุกๆขณะ เช่นเดียวกันครับ ทุกลมหายใจเข้าออกของเราเนี่ย เราไม่ได้หายใจไปฟรีๆนะครับ เรากำลังหายใจเข้าใกล้ไปสู่ความเสื่อม ความแก่ ความเจ็บ แล้วก็ความตายในทุกๆขณะเช่นเดียวกัน ดังนั้นคนที่ฉลาดมีปัญญาเนี่ย เขาจะพิจารณาถึงความจริงตรงเนี้ย การคิดถึงความตายบ่อยๆ มันจะนำเราไปสู่การปล่อยวาง มันจะนำไปสู่การให้อภัยได้ง่ายขึ้น มันจะนำไปสู่ความเข้าใจโลกและชีวิตในมิติต่างๆได้ง่ายขึ้น แล้วมันจะนำไปสู่ความเบื่อหน่ายคลายความกำหนัด เพราะสุดท้าย เพราะสุดท้ายเราก็ไม่สามารถเอาสิ่งต่างๆติดตามตัวเราไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารัก ของที่เรารัก ธุรกิจการงานที่เรารัก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราหามาได้ทั้งหมดในชีวิตเนี่ย เราก็ต้องทิ้งสิ่งเหล่านั้นไว้เบื้องหลังหมดเลย มันจะนำใจของเรากลับมาสู่ภายใน สติของเราจะตั้งมั่น เราจะเข้าใจโลกและชีวิตไปตามความเป็นจริง เราจะให้อภัยได้ง่ายขึ้น เราจะอารมณ์ดีขึ้น เราจะเข้านอนด้วยความเป็นสุขมากขึ้น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือข้อดีของการคิดถึงความตายบ่อยๆ ก็มาดูคำศัพท์กันนิดนึงนะครับ วันนี้คำศัพท์ไม่ยากแล้วก็ไม่เยอะด้วย มรณสติหรือมรณานุสตินะครับ ก็ใช้คำว่า mindfulness of death ครับ ตรงไปตรงมาเนาะ mindfulness ก็แปลว่าสติ death ก็แปลว่าความตาย อานิสงส์ อานิสงส์ เมื่อเราพูดถึงอานิสงส์นะครับ ก็สามารถใช้คำว่า beneficial ก็ได้นะครับ หรือ advantageous ก็ได้ ก็คืออานิสงส์ที่เราจะได้รับจากการทำบุญ อานิสงส์ที่เราจะได้รับจากการพิจารณามรณานุสติอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อาสวะ อาสวะนี่อาจจะไม่คุ้นนะครับ อาสวะเป็นชื่อของกิเลส กิเลสเรียกเรียกได้หลายอย่าง คำแปลที่เราจะเห็นบ่อยๆ ก็คือคำว่า defilement นี่นะครับ มีหลายตัวเนาะ โลภโกรธหลงนะครับ ตัณหาอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผู้แปลบางท่านก็ใช้คำว่า effluence นะครับ ซึ่งคำนี้เราอาจจะไม่ค่อยเจอ effluent ก็หมายถึงสิ่งสกปรกของเสียตามบ้านต่างๆที่ไหลไปตามท่อ แล้วก็ลงไปในท่อระบายน้ำ ลงไปสู่ลำคลอง แล้วก็ลงไปสู่ทะเล ในลักษณะอย่างนั้นนะครับ คือของเสียของสกปรก เป็นอีกลักษณะหนึ่งของกิเลสหรืออาสวะ บางท่านท่านก็ใช้คำว่า desire นี่แหละครับ ความปรารถนาลามกอย่างนี้เป็นต้นนะความประมาทนะครับ ก็ใช้คำว่า carelessness หรือ heedlessness ก็ได้นะ ถ้าความไม่ประมาทก็ตรงกันข้าม ก็คือ carefulness หรือ heedfulness ก็วันนี้มาเจอศัพท์คำว่าอมตะใช่ไหมครับ อมตะ อมตะ ซึ่งอมตะเขาใช้ศัพท์ทับศัพท์ตรงๆว่า deathless deathless ก็คือความไม่ตายนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ชี้ไปหาสิ่งที่เรียกว่านิพพานนะครับ บางทีถ้าเราอ่านเราเจอคำว่าเนวาน่าเนี่ยนะครับ กับนิพพาน่าเนี่ย เอ๊ะ ต่างกันยังไงเนาะนะครับ เนวาน่ากับนิพพาน่าก็คืออันเดียวกันนั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่าเนวาน่านี่เป็นการสะกดแบบภาษาสันสกฤต ส่วนนิพพาน่าเป็นการสะกดแบบภาษาบาลีนะครับ เราใช้ตัวไหนก็ได้ แต่ให้รู้ว่ามันหมายความถึงสิ่งเดียวกัน ก็วันนี้ก็ศัพท์มาเยอะนะครับ สบายๆ ติดแข้งติดขากันไปเนาะ โดยสรุปนะครับ พระสูตรนี้เป็นพระสูตรสั้นๆ เข้าใจได้ไม่ยากนัก แล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ เราลองดูนะครับ พระพุทธองค์ทรงพยายามที่จะตรัสตอกย้ำให้เห็นว่าชีวิตมนุษย์นั้นสั้นจริงๆ สั้นต่อการทำความดี สั้นมากๆ สั้นเหมือนนะพูดพูดง่ายๆก็คือว่าเราอายุของเรายืนยาวแค่หายใจเข้ากับหายใจออกเท่านั้นเอง ถ้าหายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกเราตาย หายใจออกแล้วเราไม่หายใจเข้าเราก็ตาย เราไม่ได้มีอายุขัยที่จะยืนยาวเป็นร้อยปีพันปีหมื่นปีแสนปี เราอายุยืนไม่ถึงขนาดนั้น ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องทบทวนตัวเองทุกวัน ทุกวันที่เราตื่นมาเนี่ยเราโชคดีมากที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อีกหนึ่งวันนะครับ เรามีโอกาสที่จะแก้ไขตัวเอง มีโอกาสที่จะทำสิ่งที่เรารัก มีโอกาสที่จะดูแลคนที่เรารัก มีโอกาสที่จะทำความดีตั้งหลายอย่าง ดังนั้นเราต้องเลือกจะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดในแต่ละวันที่ผ่านไป เราลองมองดูรอบๆตัวเราก็ได้นะครับ ในทิศหกเนี่ย เราพอจะเห็นใครที่เขาอายุเกินหนึ่งร้อยปีไหมครับ ในเครือญาติของเรา ในหมู่บ้านเรา ในสังคมเรา น้อยมากนะครับ ที่คนจะอายุเกินหนึ่งร้อยปีในยุคปัจจุบัน ที่ญี่ปุ่นยังมีนะ คนอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปี ที่ฝรั่งเศสบางทีเราก็เห็นนะครับ คนอายุเกินหนึ่งร้อยยี่สิบปี แต่คนเหล่านั้นมีน้อยมาก ถามว่าตัวเรา เราจะอยู่ถึงร้อยปีไหมครับ โดยสภาวะแบบนี้นะครับ อากาศก็ไม่บริสุทธิ์ อาหารที่เรากินนะครับ ก็มีแต่สารเคมี โรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆ ก็รุมเร้า มีความเครียดสารพัด คิดว่าเราจะอยู่ถึงร้อยปีไหมครับ ดังนั้นการทบทวนถึงความตายบ่อยๆนะครับ ตามที่พระพุทธองค์แนะนำเนี่ย จะนำชีวิตของเรากลับมาตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เราจะเลือกใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ให้เวลากับสิ่งที่ควรให้ แล้วก็ไม่ให้เวลากับสิ่งที่ไม่ควรให้ หลวงพี่ก็สรุปง่ายๆว่าชีวิตมนุษย์นั้นสั้นนักนะครับ ควรเร่งทำความดีให้มาก ความตายไม่มีนิมิตหมาย เกิดขึ้นได้ทุกขณะลมหายใจ ก็ขอให้พวกเราได้เอาพระสูตรในวันนี้ไปทบทวน แล้วเอาไปฝึกปฏิบัติให้ได้ทุกวันนะครับ ทบทวนตัวเองบ่อยๆ ก็หวังว่าพวกเราคงจะได้ประโยชน์จากการศึกษาพระสูตรในวันนี้นะ สำหรับการเรียนพระสูตรในวันนี้ก็ขอสมมติยุติลงแต่เพียงเท่านี้ ก็ขอชื่นชมอนุโมทนาที่ทุกท่านได้ตั้งใจศึกษาธรรมะด้วยกันมาเป็นอย่างดี ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญในธรรมยิ่งๆขึ้นไปนะ ขอเจริญพร